เรื่องผีตายทั้งกลม เรื่องนี้เป็นประสบการณ์หลอนของปู่ผมเองครับ เกิดขึ้นเมื่อประมาณ 60 ปีที่แล้ว สมัยที่คุณปู่เป็นหนุ่มๆยังไม่มีครอบครัว ปู่มีพี่ชายอยู่คนหนึ่งชื่อปู่สม ปู่สมแกอายุมากกว่าปู่ผมประมาณ 10 ปี แกบวชเรียนตั้งแต่เด็ก และเพิ่งสึกออกมาช่วยพ่อแม่ทำงาน ครอบครัวของปู่ผมทำไร่บนภูเขา ซึ่งห่างจากหมู่บ้านมาก ต้องเดินเท้าขึ้นไปจากหมู่บ้านก็ใช้เวลาเดินเท้าเป็นวันๆกว่าจะถึง หรือบางบ้านที่มีฐานะหน่อยก็ใช้เกวียน ก็จะย่นระยะเวลาได้เร็วขึ้น ปู่และพี่ชายจึงสร้างกระท่อมไม้ไผ่บนเขา เพื่อใช้เป็นที่พักเวลาขึ้นไปทำไร่ ซึ่งในบริเวณนั้นก็จะมีกระท่อมของคนอื่นๆ ที่ขึ้นมาจับจองพื้นที่ทำกินเหมือนกัน แต่ละบ้านก็จะสร้างกระท่อมอยู่ห่างๆกัน เรื่องมันเกิดหลังจากที่ปู่และพี่ชายนำของลงมาขายและมาอยู่บ้านประมาณเกือบเดือน จึงได้กลับขึ้นไปดูของในไร่ที่ปลูกเอาไว้ ระหว่างที่เดินเท้ากลับไปใกล้จะถึงกระท่อม ก็เป็นเวลาโพล้เพล้ ปู่ก็เห็นน้านุ้ยที่กำลังท้องแก่ เดินสวนไปทางกระท่อมของแก ปู่จึงร้องทักน้านุ้ยไปไหนทำไมมาเดินค่ำๆคนเดียวน้าวันไปไหน แต่น้านุ้ยก็ไม่ตอบ เดินก้มหน้าผ่านไปอย่างเร็ว ปู่ก็งงว่าทักทำไมไม่ตอบ พี่ชายของปู่จึงรีบดึงแขนปู่ให้รีบเดินโดยที่ไม่ได้พูดอะไร เมื่อปู่กับพี่ชายมาถึงกระท่อมก็มืดมากแล้ว พี่ชายของปู่แกอาบน้ำและหลับไปก่อน จังหวะที่ปู่กำลังจะเข้านอน ก็ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้โหยหวน เสียงเจ็บปวดและทรมานมาก ปู่นั่งฟังอยู่สักพัก เสียงก็เริ่มดังขึ้น จากนั้นก็มีเสียงร้องขอความช่วยเหลือ ปู่จึงมาปลุกพี่ชายให้ไปเป็นเพื่อน เพราะคิดว่าเป็นเสียงนั้นนุ้ยร้องขอความช่วยเหลือแน่ๆ แกคงเจ็บท้องจะคลอดลูก พี่ชายของปู่ลืมตาขึ้นมาและพูดว่า นอนเถอะ เอ็งช่วยอะไรเขาตอนนี้ไม่ได้หรอก พรุ่งนี้เช้าค่อยไปดูกัน เมื่อได้ยินพี่ชายพูดอย่างนั้น ปู่ของผมก็โกรธพี่ชายมาก ว่าทำไมคนรู้จักกันไม่ไปช่วยไม่ไปดู ปู่จึงลุกขึ้นจะเดินไปคนเดียว พี่ชายปู่จึงพูดขึ้นมาอีกว่า อย่าไป เขาไม่ใช่คนแล้ว แต่ตอนนั้นปู่ก็ไม่เชื่อ คิดแต่ว่าพี่ชายไม่มีน้ำใจ แกจะไม่ใช่คนได้ไง เมื่อเย็นยังเจอแกอยู่เลย ปู่จึงลุกขึ้น หยิบตะเกียงเดินตรงไปที่กระท่อมของน้านุ้ยกับน้าวัน โดยที่ไม่ฟังคำของพี่ชาย เสียงร้องโหยหวนของน้านุ้ยก็ยังคงดังอย่างต่อเนื่อง เมื่อปู่เดินมาถึงกระท่อม ปู่ก็เห็นแสงไฟตะเกียงออกมาจากในกระท่อม ปู่จึงร้องเรียกน้านุ้ยน้าวันเป็นไงบ้าง ผมได้ยินเสียงร้องดังเลยมาดู แต่ก็ไม่มีเสียงตอบกลับออกมา มีเพียงเสียงร้องขอความช่วยเหลือ เป็นเสียงร้อง ช่วยด้วย ช่วยด้วย ปนกับเสียงสะอื้น เมื่อไม่มีคนตอบ ปู่จึงถือวิสาสะ เดินเข้าไปในกระท่อม ภาพที่ปู่เห็นคือน้านุ้ยนอนเลือดไหลออกมาจากขวางขานองเต็มพื้น นอนร้องโอดีโอย หันหน้าเข้าข้างฝา ปู่ตกใจมาก เรียบวิ่งเข้าไปหา ป่าก็เรียกหานวันนวันไปไหนนวันไปไหนน้านุ้ยเป็นไงบ้าง พอมือปู่จับที่หัวไหล่ของน้านุ้ย ก็ต้องสะดุ้งรีบเอามือออกทันที เพราะมันร้อนมากๆ แล้วน้านุ้ยก็หันหน้ามาหาปู่ ปู่เล่าว่า ตอนนั้นหัวใจปู่ไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้ว เพราะหน้าของนั้นนุ้ยดำและเกรียมเหมือนคนโดนไฟไหม้ น่ากลัวมาก คำเตือนของพี่ชายจึงวิ่งเข้ามาในหัวว่า แกไม่ใช่คน มือและขาปู่อ่อนแรง ตะเกียงที่อยู่ในมือหลุดตกลงกับพื้น เสียงนั้นนุ้ยยังคงร้องขอความช่วยเหลือ เมื่อปู่รวบรวมสติที่ยังเหลืออยู่น้อยนิดได้ ปู่ก็ทำท่าจะวิ่งหนี แต่ขาก็ก้าวไม่ออก เพราะเหมือนมีอะไรมาจับขาปู่เอาไว้ เมื่อปู่ก้มลงไปดู ก็เห็นเป็นมือของน้านุ้ยที่ยื่นมาจับขาแล้วร้องขอความช่วยเหลือไม่หยุด ปู่บอกว่า ตอนนั้นปู่กลัวมากไม่รู้จะทำยังไง ได้แต่ยืนร้องไห้ หลับตาเพราะความกลัว และยกมือขึ้นมาไหว้แบบสั่นๆ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยด้วย อยู่ๆ ก็มีมืออุ่นๆ มาจับที่แขนของปู่ และกระชากปู่สุดแรงให้ออกมาจากตรงนั้น เมื่อปู่ลืมตาดู ก็พบว่าเป็นปู่สม พี่ชายของปู่นั่นเองที่วิ่งตามมาช่วย เมื่อวิ่งมาถึงกระท่อมของปู่ พี่ชายของปู่พูดแค่ว่า กูบอกมึงแล้วใช่ไหม แล้วพี่ชายปู่ก็กลับไปนอนต่อ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ตัวปู่เองในตอนนั้น ตัวยังสั่น น้ำตาไหล และเพิ่งรู้ตัวว่ามีน้ำเปียกที่กางเกง ปู่บอกว่าเพิ่งรู้วันนั้นเองว่ากลัวจนฉี่แตกมันเป็นยังไง พอรุ่งเช้า พี่ชายของปู่ก็ไปที่กระท่อมของน้านุ้ย แต่ปู่ไม่ได้ไปด้วย เพราะปู่นอนซมเป็นไข้จับสั่นอยู่ พี่ชายปู่เล่าว่า กระท่อมที่เห็นเมื่อคืน ตอนนี้มีเพียงเศษซากของกระท่อมที่โดนเผาไหม้เหลือแต่เศษไม้และกองขี้เถ้าเท่านั้น พี่ชายปู่จึงเดินไปขี่เขียตรงจุดที่เจอน้านุ้ยนอนเมื่อคืน ก็พบโครงกระดูกอยู่ใต้ขี้เถ้า พี่ชายปู่จึงทำพิธีเก็บกระดูกใส่ห่อผ้า เพื่อจะนำลงมาทำพิธีทางศาสนาในหมู่บ้านให้น้านุ้ย พี่ชายปู่แกพอมีวิชา เพราะแกบวชเรียนตั้งแต่เด็ก เมื่อเก็บกระดูกน้านุ้ยเสร็จ พี่ชายปู่จึงไปจ้างเกวียนของคนแถวนั้นให้ลงมาส่ง เพราะปู่ของผมไม่สบายมากเดินไม่ไหว ระหว่างทางที่ลงมา เจ้าของเกวียนเล่าว่าน้านุ้ยแกตายได้เกือบเดือนแล้ว ทุกคืนคนที่ขึ้นไปทำไร่แถวนั้นจะได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือกันหมด มีแต่คนกลัวเพราะเขาว่ากันว่า ผีที่ตายทั้งกลมจะเฮี้ยนมาก จึงไม่มีใครกล้าเข้าไปตรงนั้น ส่วนสาเหตุที่นั้นนุ้ยแกตาย ก็ไม่มีใครรู้แน่ชัด เพราะวันที่เกิดเหตุ มีคนเจอนวันผัวของนันนุ้ยเดินอุ้มลูกชายคนโตประมาณ3 ขวบ อยู่พร้อมกับร้องไห้ไปด้วย เมื่อมีคนถามว่าเกิดอะไรขึ้นนวันบอกเพียงว่านันนุ้ยตกเลือกตายนวันไม่รู้จะทำยังไง เลยเผากระท่อมพร้อมกับนันนุ้ยและลูกในท้อง แล้วนวันก็เดินลงจากเขาไป โดยที่ทุกคนก็ยังมีความสงสัยอยู่ในใจว่าทำไมนวันจึงตัดสินใจแบบนั้น เพราะหลังจากนั้นก็ไม่เคยมีใครเจอนวันกับลูกชายแกอีกเลย หลังจากเหตุการณ์วันนั้น ปู่ของผมก็นอนไม่สบายเป็นอาทิตย์ กว่าจะหายเป็นปกติ ปู่บอกว่านันนุยแกคงไม่ได้อยากมาหลอกให้ปู่กลัว แต่แกคงอยากให้มีคนช่วยพาแกออกมาจากตรงนั้น และทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แกเท่านั้น